สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันที่ สิบสาม ตุลาคมปี สองห้าหกแปด ราคาทองคำเคลื่อนไหวที่บริเวณ สี่พันสิบเจ็ดจุดแปดสี่ห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์โดยได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐโพสต์ข้อความบนทรูธโซเชียลว่าสหรัฐกำลังพิจารณาการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนรอบใหม่ในสัดส่วนมหาศาลและไม่มีเหตุผลที่จะต้องพบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนในอีกสองสัปดาห์ที่เกาหลีใต้ตามแผนเดิม ภาพรวมราคาทองในประเทศสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นรวม สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบสัปดาห์ก่อนหน้าระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่นับตั้งแต่มีการประกาศราคาทองในประเทศที่บริเวณ หกหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสองจุดสามห้า ถึง สามสิบสองจุดแปดหนึ่ง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ภาพรวมทองคำสปอตสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นรวม สามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบสัปดาห์ก่อนหน้าระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่ที่บริเวณ สี่พันห้าสิบเก้าจุดสามหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์โดยทองคำได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ท่ามกลางภาวะชัตดาวน์สหรัฐที่ยืดเยื้อนอกจากนี้นะคะทองคำได้รับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและการค้าและการเดินหน้าถือครองทองคำต่อเนื่องของธนาคารกลางทั่วโลกแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สี่พันห้า ดอลลาร์ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์ สามพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สามพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์ สามพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์ สามพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ดอลลาร์ และ สามพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ตามลำดับด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สี่พันยี่สิบสาม ดอลลาร์ สี่พันสามสิบห้า ดอลลาร์ สี่พันสี่สิบห้า ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สี่พันห้าสิบสี่ ดอลลาร์ สี่พันหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ สี่พันหกสิบเก้า ดอลลาร์ สี่พันแปดสิบสี่ ดอลลาร์ตามลำดับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคมปี สองห้าหกแปด อ้างอิงราคาของวันเสาร์นะคะและก็เป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หกหมื่นสองพัน บาทขาย หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หกหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บาท ยี่สิบแปด สตางค์ขาย หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำซึ่งเป็นราคาของวันเสาร์และก็เป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะแม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้ชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ